ชนันสิทธิภาพยนตร์เสนอ อย่าแหย่ฉลาม ผู้กำกับหนังเรื่องนี้ก็คือครูรังสีทัศนพยัคฆ์หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 เดือนกันยายน ปี 2520 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง จะเป็นหนังแนวตลกนะครับแล้วก็เกี่ยวกับทหารเรือ ซึ่ง มี สัญลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือที่เรียกว่าเป็นฉลามนะครับ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็น หนังเรื่องอย่าแหย่ฉลาม ออกแนวตลกนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะให้ดูอย่าแหย่ฉลาม จากฟิล์มที่ยังเหลืออยู่นะครับนี่คือฟิล์ม 16 มม. สโคปนะครับสภาพค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าฉากที่จะดูในวันนี้นั้น ไม่มีฉากตลกนะครับเพราะว่าฉากตลกนั้นเป็นตลกคำพูดนะครับซึ่งต้องใช้เวลานานนะครับ วันนี้จะดูฉากที่เป็นฉากแอคชั่น ของหนังเรื่องอย่าแหย่ฉลามนะครับซึ่ง กลุ่มพระเอกของเรื่องก็จะเป็นคุณสมบัติเมธานีนะครับคุณนิรุตศิริจันยา คุณประจวบฤกษ์ยามดีนะครับแล้วก็ ตัวฮานะครับที่จะเป็นตัวฮาของเรื่อง จริงๆก็คือคุณ อดินันท์สิงห์หิรัญนะครับแต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ฮานะครับเพราะว่า ดูหนังกันแบบรวดเร็ว ดูหนังกันแบบตลกนี่แหละครับสายสุดนะครับ เป็นสหนะครับคุณ อดินันท์สิงห์หิรัญ นางเอกของเรื่องครับคุณพิสมัยวิไลศักดิ์ แล้วก็ยังมีนางเอกอีกคนหนึ่งนะครับคุณนวรัตน์ยุคตนันท์ แสดงเป็นน้องสาวของคุณสมบัติเมธานี ปี 2520 นี้ชื่อของครูรังสียังขายได้อยู่นะครับครูรังสีนี่ทำหนังมาตั้งแต่ ยุคหนัง 16 มม.นะครับแล้วก็หนังที่สร้างชื่อเสียง ก็คือหนัง 35 มม.เรื่อง มนต์รักลูกทุ่งนะครับปี 2513 เรื่องนี้ 2520 นะครับ เป็นหนังคิวบูปนหนังตลกแล้วก็ยังมีฉากเพลงนะครับเพลงก็มี 2-3 เพลงนะครับ นี่คุณนิรุตศิริจันยานะครับ อีกคนหนึ่งคุณเชษฐ์นะครับ พี่เชษฐ์ปัทมิน ทำอะไรก็จะถูกสหที่เป็นคนควบคุมดูแลนี่แหละครับจับตัวไป แต่สหคนนี้เป็นสหที่รักความเป็นธรรมนะครับรักความยุติธรรม นี่ครับอดินันท์สิงห์หิรัญ ถ้าจะดูเป็นคำพูดนี่ แต่ละฉากนี่ปูมุกกันยาวนะครับกว่าจะโอ้โห เดี๋ยวก็ฟาดทีเดียวนะครับ สายสุดนั้นคุณนวรัตน์นะครับ นี่ครับเริ่มจะเป็น กงเดียวกันเป็นกวนเดียวกันแล้วนะครับสำหรับ คุณอดินันท์ นางเอกครับ คุณสมบัติเมธานีนั้น เป็นลูกศิษย์ของพ่อคุณพิสมัยนะครับ นี่อีกคนหนึ่งครับคุณสมภพเบญจทิกุลกับคุณดวงใจหทัยการไม่ใช่คุณ ดวงชีวันโกมลเสนนะครับ และฉากท้ายเรื่องล่ะครับก็จะมีการที่คุณโตยอดรักนะครับ จับตัวคุณสมควรกระจ่างสาง ซึ่งเป็นพ่อของคุณพิสมัย พ่อของคุณ ดวงชีวันนะครับ เอาไปเรียกค่าไถ่นะครับเป็นแผนนะครับของอีกฝั่งหนึ่ง ไปแล้วครับ ฝ่ายคุณสมบัติเมธานีเป็นลูกศิษย์นะครับอาจารย์ถูกจับตัวไปนั้นยอมไม่ได้ครับ ก็จะต้องหาทางที่จะช่วยนะครับ คุณพิสมัยนี่เป็นหมอทหารนะครับนี่นวรัตน์ครับ มุกฮานะครับแต่ว่าเป็นมุกฮาผสมกับฉากแอคชั่น ก็คือคุณประจวบนี่แหละครับที่จะเป็นตัวฮาพอๆกับคุณอดินันท์สิงห์หิรัญ เยี่ยมแตรหน่อย <laughs> เป่าระดมพลครับ คือจะไปช่วยจับคนร้ายแต่ไม่มีพวกนะครับก็เลย มาเป่า ระดมพล แล้วก็จะพา นักเรียนทหารเหล่านี้แหละครับนักเรียนจ่า ไปช่วยจับผู้ร้ายแต่ว่า ขอดีๆไม่ได้หรอกครับมันผิดระเบียบต้องใช้วิธีลัก <laughs> วิธีแบบตกกระไดพลอยโจรอย่างนี้แหละครับมาเร็วเนี่ยครับนี่ครับ ฉากระดมพล คุณพิเชษฐ์ปัทมินนะครับ คุณ ประจวบเลิศยามดี พาทหารวิ่งไปนะครับ ไม่มีรถครับไปวิ่ง แล้วก็มาเจอมุกของคุณ อดินันท์สิงห์หิรัญนะครับ นี่ครับวิ่งมาครับร้องเพลงไปเรื่อยนะครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คนดูในสมัยนั้นดูและชอบนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็หายเงียบไปเลยนะครับไม่เคยออกเป็นเทปวิดีโอให้เช่านะครับ พวกเราเคยเจอกากฟิล์มอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่สมบูรณ์นะครับตัวนี้สมบูรณ์กว่าเยอะนะครับไม่มีเส้นฝน สภาพดีนะครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ฉาย วันนี้เอามาลง เป็นหนังตัวอย่างให้ดูนะครับ เน้นเป็นฉากแอคชั่นนะครับ หนังตลกของครูรังสีนี่ต้องใช้เวลาดูนะครับไม่ใช่ปุ๊บปั๊บตลกนะครับจะต้องมี การปูมุกนะครับตบมุกนะครับ นี่ครับร้องเพลงทหารเรือ นี่มาแล้วครับ จะพานักเรียนจ่าไปไหนนี่ ลงรถแล้วครับ เอ้ย ต้องมีวิธีการนะครับไม่งั้น
ท่านพลถูกคนร้ายจับตัวไปผมจะพาผู้ไปช่วยท่าน จะไปตีกับคนร้ายครับ ไปช่วยอ้าว
ขึ้นรถ <laughs> ไปแล้วครับ
พาไปกองพันขังให้หมด
เอาลงมาคืนแล้วครับ <laughs> นี่ครับลงคืน อ้าวเห็นครับ เป่ายั่วครับ <laughs> ไม่ได้ครับ ต้องตามครับแบบนี้
ไปยั่วมันล่อเราตายเอาพวกเราไปไม่ได้แล้วต้องล่อไอ้เรื่องไปแทน
ได้ผลครับ นี่ครับ คนดูสมัยก่อนฮาจริงๆนะครับฉากนี้ครับ แล้วก็พามาที่กระท่อมที่ขังนายพลนี่แหละครับ แล้วทีนี้แหละครับก็จะรู้นะครับว่าใครเป็นใครในการที่จะวางแผนนะครับ คุณมานพอัศวเทพนะคุณเมตตารุ่งรัตน์ คุณสมภพเบญจทิกุลนะครับ
ไม่ต้องฆ่าด้วยครับ
ปิดตาให้มันสาบสูญไปทั้งพ่อทั้งลูกเหลือแต่หลานกับแม่มันก็ง่ายครับ
แล้วนี่ก็
หญิงสั่งมาว่า
รถเบนซ์ที่ขับมาเมื่อสักครู่นะครับ สมบัติเมธานีกับ พิสมัยวิไลศักดิ์นะครับ ลงรถแบบนี้แหละครับ ทางนี้ก็เป่ารถ นี่เรียกว่ารถแลนด์โรเวอร์นะครับสมัยก่อนนะครับ นี่รถเบนซ์ เอาเงินค่าไถ่มาให้ครับ
เธอมาคนเดียวมาสองคนเหรอ
ไม่กลัวก็ต้องเอาน้องมาเป็นเพื่อนด้วยสิ
เราเงินมาหรือเปล่า
เอามา ไม่ได้ต้องส่งตัวคุณพ่อมาที่ก่อนสิ
มันจอดรถที่นี่แล้วตามมา
คุณนิรุตครับ มี คุณสมควรกระจ่างศาสตร์นะครับ
มาด้วยจริงๆอย่าฆ่ามันเลยไม่ได้
นัดส่งมอบเงินกันครับ
มาเล่นหนีไป
คุณสมภพเบญจทิกุลนั้น เปลี่ยนใจครับ
เขาจะฆ่าคุณหนีไป ยิงเข้ามา
มันทำให้แผนเราพังไปหมดแล้ว ไปตามหาเงินให้
หักหลังกันเองแล้วครับไปเอาเงินมา
เอาไอ้มันออกมา
หนีไปได้แล้วครับทีนี้ยุ่งแล้วครับ แล้วครับ มาดูฉากท้ายๆเรื่องนะครับ ผู้ร้ายนะครับ สมบัติเมธานี ที่เขาหากัน เมื่อ หนังเรื่องนี้ออกฉายนะครับ40 กว่าปีที่แล้ว ยิงสู้กันอย่างนี้แหละครับแล้วทีนี้ก็ คุณอดินันท์ที่ถูกคุณประจวบ เป่าแตรให้สัญญาณหลอกล่อก็มาถึงนะครับแล้วก็ช่วยปราบผู้ร้ายนั่นแหละครับที่ เขาหากันนะครับในสมัยนั้นนะครับ นี่ ก็ยังคงเป็นหนังสไตล์ที่ถ้าเป็นสมัยก่อน 16 มม. ก็คือเขาเรียกว่าหนังครบรสนะครับก็คือ แม้จะไม่ประกาศตัวว่าเป็นหนังออกแนวบู๊นะครับแต่ว่าฉากสุดท้าย จะต้องมีฉากแอคชั่นลักษณะนี้นะครับปนอยู่ มาแล้วครับรถแลนด์โรเวอร์ มุกแบบนี้ครูรังสีทำมาหลายครั้งนะครับเรื่องอย่างนี้นะครับ นี่ครับทีนี้เขายิงกันทีนี้ก็ปราบผู้ร้ายนะครับ คุณอดินันท์นี่ไม่ยอมนะครับ ยังเข็ดเขี้ยวอยู่กับคุณประจวบอยู่ หลอกตลอดทั้งเรื่องนะครับ สองคนนี่แหละครับเล่นมุกกันไปเล่นมุกกันมา เสียดายนะครับน่าจะอยากให้ดู แต่ว่ามันดูแบบนั้นจริงๆไม่ได้นะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่า ระบบ YouTube นี่ปรับเปลี่ยนนะครับช่องธรรมดาแบบนี้ลงหนังยาวๆไม่ได้ครับลงได้แต่สั้นๆนะครับ จริงๆการเรียนรู้จากภาพยนตร์นี่ เรียนรู้ได้หลายอย่างนะครับ ดูอย่างเดียวก็เรียนรู้ได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ เข็ดเขี้ยวกันนะครับ เอาละครับสองผู้ร้ายจะหนีรอดไหมครับ ตำรวจมาครับคราวนี้ ก็ถูกจับโดยละม่อมนะครับ ตำรวจไม่ได้ชื่อละม่อมนะครับสมัยก่อนเขาเรียกว่าถูกจับโดยละม่อม
แต่ผู้กองจะตามมาไม่ถูกสิ เพื่อรับผมมันรู้นิดหน่อยครับ ผมได้ยิน ทำไมมันตามไปถูกนะ
นี่แหละครับที่จะเรียกว่าฮาครับ
มีความผิดหลายข้อหาครับท่านนำทหารออกนอกองค์กรเพื่อไปก่อการวิวาทร้องเรียนสารวัตรทหารต่อสู้ขณะจับกุมผลจะเป็นเช่นนี้แหละครับ โอ้ยอีตาโม เอาผู้ร้ายจับตัวมาช่วยพวกเราเนี่ยเขามาช่วยฉัน แล้วในโมงยังจะจับเขาอีกเหรอ นี่จะฆ่าคนเด็กไปถึงไหนกัน จะฟ้องผู้พันว่าเธอทารุณกับเด็กของฉัน ขอท้าไปผมเวลาอีกแล้ว
นี่แหละครับสไตล์ครูรังสี เวลาทำหนัง ก็จะหาลักษณะนี้แหละครับ แล้วก็จะจบด้วยฉากที่ ต้องเลี้ยงฉลองกันครับ นี่ครับฉากเลี้ยงฉลองกันร้องเพลงนะครับ ดอกประดู่นั่นแหละครับ เอาละครับสำหรับหนังเรื่องอย่าแหย่ฉลามที่ออกฉายเมื่อปี 2520 กับฟิล์มชุดสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับวันนี้ก็ ดูกันในฉากที่เป็นฉากแอคชั่นนะครับ แล้วก็คงจะหมดเพียงเท่านี้แหละครับ
ผมไม่ได้มาจับครับผมจะมาขอโทษน้องผมรักใจน้องมิ่ง โอ้ยเรือตามมาจับจ่ามิ่งสิ หาผมมาทำไมมันน้องฆ่า